ใช่หนูใช่ดอนะเกดต้องเอามันออกด้วยเกดทำไมไม่ทำตรงนี้ ตรงนี้ขาวอยู่เลยนั่นหนูทำเช็ด
จ้า
ตรงนี้ยังขาวอยู่
ก็ให้ อืม
ได้หนูทำเช็ดแล้วนี่ตรงนี้ขาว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 
อืม
ได้โดนเนื้อชำมืออื่นห่วยทำมือนี่ก็เซ็ตไว้เลยเนาะ
งานเขาก็เฮ็ดเสร็จมื้อนี้แล้วเนาะเขาให้เสร็จมื้ออื่นอยู่ไส
โอ้ยโอ้ยนี่หนูหายยงคู่
หึ
โน่นนี่หนูหายยงคู่
โอ้คุณครูคุณครูใด
ยงคู่ชิมพ่อหนู
โอ้คุณครูศิวพรหนู
มันยัง
อืมอืมอืม
เจอตัวนี้ไปอ่ะ
นี่ ขาวขาวๆบล่างดอกวันนี้แหละ
ไปนะไปอ่ะ เด้ตัวนี้
เอาผักใส่ผักใส่
ยังแม่แม่หนูคุณชื่อ
นี่เห็นไหมนี่ นี่ห่างๆอยู่นี่ เอาใส่
ใช่แต่มันดาวอยู่ไต
เอาใส่เร็ว
แต่บ่มีพระช่วยติมไตแม่มันซึม
มันซึมสั่งมัน เอา
น่าต้องคงโนตายหลาย
เออ ของหนูได้หลายสวย ของหนูก็สวย
นั่นหนูคงให้ปบุ
แล้วพับ
ขับบ่ได้ มันจิปีติดก้าวเดี๋ยวก้าวมาใส่ก่อนนี่อ้าวพอแล้ว นี่ยังได้อยู่นะ นี่เห็นไหมนี่เบิ้งวางลงวางลงวางลง ให้มันหายนี่ เอาปิดขาวๆให้มันหายนี่ปิดได้อยู่นะ
น่าน่าไปหาหนูแน่
บ่ปิดให้นะ
พอแล้ว พอแล้วน่าต้องหนูพิษช่วย
อย่าพับอย่าพับมันสิ
เจอด
มันสิเป็นหยัง
พับมันก็ติดกันแหละเนาะก้าว
เจอ